อยู่นี่กับประมาณ40ตัวนะครับเนาะต่องวดต่อเถียวนะครับเนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีกำไรอยู่ ตัวละ 6,000 บาทนะครับเนาะ
ตัวละ6,000นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอา6ไปคูณนะครับ6 ไปคูณ 40 นะครับพบกับประมาณรอบละ
ครับคูณ 40 ตัวครับแมน
240,000นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเขามาเยี่ยมพ่ออ้อมโคขุนนะครับซึ่งนะครับฟาร์มนี้นะครับเพิ่นได้มีการเฮ็ดโคขุน โดยใส่งัวเล่นะครับเป็นหลักในการขุนนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการ เฮ็ดงัวขุนนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ ทำงานนะครับเอาใจใส่ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับบารุตโอ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับมื้อนี้บารุตมาเยี่ยมฟาร์มของเสถียรฟาร์มนะครับเนาะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคขุนอำเภอเกียงและศรีสะเกษเขานะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเด้อมื้อนี้เด้เพิ่นมาในไทย YouTube ไปเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
วิธีการให้อาหารงัวหรือว่าเลี้ยงงัวซาลาเล่เลี้ยงงัวขุนเนาะนะครับเนาะ
ครับ มื้อนี้นะครับผมกับพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่
ครับ
พ่ออ้อมโคขุนเนาะครับเนาะ
ครับผมโคขุนครับผม
พ่ออ้อมโคขุนนะครับหรือว่าลุงพ่ออ้อมนะครับซึ่งเพิ่นก็มีชื่อเสียงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการเลี้ยงงัวขุนเท่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาเป็นจังไหนหันมาเลี้ยงงัวขุนนี่ครับพ่อ
ครับ ครับเดิมแล้วจริงๆเรามาจากกรุงเทพครับช่วงเศรษฐกิจบ่ดีนะครับเนาะกลับ มาอยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยหันมาอยากเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริม จากหลังจากเฮ็ดนานะครับเนาะก็มาเลี้ยงที่แรกๆก็มาเลี้ยงงัวบามันเฮา
ครับ
พอมาเลี้ยงงัวบามันที่แรกๆมันก็คือว่าเฮามาเลี้ยงใหม่เฮาวันเก่งนะครับเนาะก็ มาเลี้ยงเก้าโต พอดีเจองัวงามก็เป็นหมัน4ตัวก็ เลยขาดทุนนะครับ
อืม
ก็เลยคิดเอ๊ะจังใดเจ้าของสิเอาเงินเจ้าของตัวที่มันเสียไปขึ้นมาได้ก็เลย
ครับ
ขี่รถตะเวนไปเรื่อยๆครับถามพี่น้องตะเวนไปเรื่อยๆไปจนไปถึงเบญจลักษ์ ไป
ครับ
เบิ่งกฤษดาฟาร์มเขานะครับไปเบิ่งเขาเลี้ยงงัวขุน
อืม
ไปถามเขาปรึกษาถามเขาว่าเขาเลี้ยงจังใดเขาก็ว่าเลี้ยง งัวขุนนี่3 เดือนกว่าๆหรือว่า100 มื้อนะครับขายมันเสียกำไร
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้มันเลี้ยงง่ายกว่านั้นบ่ถามเขาเขาก็ว่าเลี้ยงง่ายเขาก็ต้องรู้จักวิธีการซื้องัวซาโลเล่นะครับเนาะ
อืม ครับ ครับเอาเว้าย้อนไปนี่จักปีละครับนี่
อันนี้ย้อนไปเมื่อ3 ปีขึ้นหลังนะครับเนาะ
3 ปีขึ้นหลังก็ประมาณ61เนาะ
ครับประมาณ61ครับผม
ประมาณ61นะครับ
แมนครับ
บัดนี้เฮ็ดจังไดเฮาจังสิได้ประสบความสำเร็จจังซี่บ่ให้ผมกับพ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่ง
ประสบความสำเร็จนะครับเนาะอันดับแรกๆเลยนะครับเนาะเขาต้อง ซื้องัวต้องซื้อถึงงัวให้เป็นครับซื้องัวซาโลเล่ต้องซื้อเองให้ได้ซื้อให้เป็นคือว่าเขานำต้นทุนงัวมาให้มันได้ถือๆเขาเลี้ยงเขาขุนเขาเสด็จมีกำไรนะครับเนาะ
อืม ครับ
ครับเลี้ยงงัวซาโลเล่บางคนที่ถามว่าเลี้ยงยากบ่สำหรับคนเคยเลี้ยงแล้วก็สิว่าบ่ยากนะครับเนาะ สำหรับมือใหม่นี่ก็สิว่ายาก
ครับ
แต่ว่าสำหรับถามผมกับแฟนผมนี่ว่าง่ายกว่าซักผ้าหรือว่าง่ายกว่าหนึ่งเขาครับ
โอ้ปานนั้นเลย
แม่นครับเพราะว่าหนึ่งเขาพ่อแม่พี่น้องต้องค่อยเบิ่งนะครับว่าเอ๊ะหนึ่งเขาต้องค่อยจุฟืนจุเบิ่งไฟหมดสิไหม้หมอสิไหม้หยังนี่ครับหนึ่งเขาบ้านเฮาแต่ก่อนนี่
ครับ
แต่ว่าวัวซาโลเล่นะครับถึงเวลาสอบมาให้อาหารเพิ่นตรงเวลาในจังน้อยนะครับเนาะคือลักษณะนี่เป็นงัวต้นน้ำนะครับเนาะ
อื ม ครับ
ถึงเวลาให้อาหารรอบเช้าครับ8 โมงเขามาให้ก็คือให้อาหารครับให้ยาซับก่อนแล้วก็เอาตักอาหารใส่เสร็จเรียบร้อย พอรอบเที่ยงก็คือให้ตรงเวลาหน่อยนึงนะครับเนาะพอรอบเที่ยงนี่ก็คือว่าให้ยาหน่อยนึงแล้วก็
ครับ
ให้หัวอาหารเพิ่นแหน่ เสร็จแล้วก็ ย่างไปเบิ่งน้ำครับเอาน้ำใส่แล้วก็เสร็จแล้วก็ล้างมือครับรอเพิ่นกินอาหารเบิด
อื
พอสักพักหนึงอาหารเบิดแล้วเขาก็มาเฟื่องใส่หน่อยนึงครับ
ม ครับ
แล้วก็ไปล้างมือกับไปนั่งเหรียญได้เลยครับตอนนี้
ก็คือจบ
ก็คือ จบครับนั่นคือจบแล้วครับ
รอบเช้าแล้ว
คือครับจบรอบเช้ารอบเที่ยงคือกันครับรอบเที่ยงคือให้อาหารเอ้ยให้เฟื่องน้ำครับให้ยาหน่อยนึงแล้วก็ให้อาหารหน่อยนึง พอเพิ่นกินเสร็จเบิดแล้วก็ค่อยให้เฟื่อง
ครับ
พอให้เฟื่องเสร็จแล้วครับเขาก็ไปเบิ่งน้ำทีนึงครับถ้าในน้ำมันลักษณะที่เครื่องน้ำนี่ครับถ้าน้ำลักษณะมันเหลือซ้ำนี่เขาก็บ่ต้องเพิ่มครับถ้าน้ำเหลือซ้ำนี่เขาก็บ่ต้องเพิ่ม
อืม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ เขาก็ค่อยให้เฟื่องอีกทีนึงนะครับนอกแล้วก็ย่างไปล้างมือคือจบตอนเที่ยงครับ
ครับ
ตอนแรกก็คืออันเลยครับแบบเดียวนี่แหละครับ
แบบเดียวกัน
แม่นครับแบบเดียวกันบ่ได้มีหยัง
ครับ ครับ อยู่ฟาร์มเฮานี่ให้อาหาร3รอบเนาะ
แม่นครับอาหารสามรอบครับเช้ากลางเว้นแลงครับตรงเวลาพร้อมนะครับเด้อ
อ๋อ ครับ ครับอยากให้พ่อลุงพ่ออ้อมนี่เว้าถึงหัวใจหลักของการซื้องัว ซื้องัวจังไดเบิ่งงัวจังไดครับ
ครับผมสิเชิญนำนี่ครับแนะนำเบิ่งการวิธีการซื้องัวครับ
ครับ ครับ
สำหรับคนที่สิซื้องัวซาโลเล่ไปขุนนะครับนี่อันนี้ลักษณะสีเขาเรียกเล่บามันนะครับเนาะ
อื
เขาเรียกบาเล่
ม บาเล่นะครับอ่ะครับ
ภาษาซุ่มโคขุนก็เรียกบาเล่ครับ
จุดสนใจจุดตำหนิจุดที่เฮาต้องเบิ่งเรียนรู้ว่านี่คือ มันเล่นี่ให้สังเกตหม้องใดครับ
ครับสังเกตครับหูสีใหญ่ครับ โตสีเงาครับโตเงาเงาหูใหญ่ครับนะเห็นไหมครับหูสีใหญ่หน่อยนึงครับแล้วก็สีสูงเงาครับมีบ้องมีบือด้วยครับเด้อสังเกตง่ายครับลักษณะเพิ่นจะเป็นแบบนี้
อืม อ๋อ อ๋อ นี่นะครับอยู่ที่ว่าอยู่ใต้ข้อนี่นะครับเขาเอิ้นว่าอันนี้บ้องบือบ่ครับ
ครับแมน ครับแมนบ้องบือสีเงาครับตอนนี้คือบาเล่ครับ
อ๋อ บาเล่
คือว่าเล่บามันเขาก็เอิ้นกันแบบนี้
ครับ บัดครับบัดนี้คุณสมบัติจังไดก่อคุณเรียกขึ้นดีบ่ครับหรือว่าจังได
ตัวนี้คุณสมบัติการขุนนะครับเนาะเพิ่นผลิตสิกินหลายหน่อยนึงนะครับเด้อขุนสิขึ้นซ่ากว่าเล่ห้องหน่อยนึงแต่ว่าเวลาซื้อสิซื้อถือกว่าหน่อยนึงอยู่ด้วยครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเพิ่นพวกนี้น้ำหนักเฮ็ดได้เต็มที่ผมเคยเฮ็ดได้มื้อละ2กิโลครับ
อ๋อ
น้ำหนักขึ้นได้มื้อละ2กิโลครับเพราะว่างัวพวกนี้สิกินอาหารถ้าคุณเต็มที่สิกินอาหารคาบละ2กิโลนะครับ
ครับ
เช้า2โลกลางเว้น2โลแลงก็2โล
อ๋อ ครับ
ก็อาหารมันสิตกโลละ9บาทกว่าเขาตีซะโลละ10บาทครับ
อืม
เช้า20บาทกลางเว้น20บาทแลง20บาทครับ
ครับตัวนี้ต้นครับตัวนี้ลุงออมหมายถึงว่าเป็นอาหารขนเนาะครับเนาะ
ตกละมื้อละ 60บาท แม่นครับอาหารข้นครับ
อ๋ออาหารขนขาบละ2กิโลนะครับมื้อหนึงเป็น6กิโลนะครับ
แม่นครับ แม่นครับส่วนยา
แต่ว่า เพิ่นสิเฮ็ดน้ำหนักได้2กิโลกว่าอยู่บ่ครับ
แม่นครับอยู่มือละประมาณ2กิโลครับคือเล่บามันครับ
อ๋อเลมันนะครับอยู่
ครับเล่มันแม่นครับเดี๋ยวผมสิเชิญด้านนี้ครับเดี๋ยวสิเบิ่งเล่เลือดที่หลายน้อยนึงครับ
ครับ
นี่ครับเล่เลือดหลายลักษณะซี่ครับ
อ๋อ
เล่เลือดหลาย
ครับ
เพิ่นสิขึ้นลักษณะซี่สิขึ้นมือละ2กิโลครึ่งนะครับเด้อ
ครับ
มือละ2กิโลครึ่งเพราะว่างวดตัวนี้นี่กับบ้านแก่แห้งครับ
ตัวนี้ประมาณจักปีครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณปี6เดือนครับ
ปี6เดือน
แม่นครับเป็นเล่หัวหลุนปี6เดือนครับ
ครับ หัวหลุนนะครับเล่หกหลุนนะครับลุงออมเพิ่นว่า
ครับ ครับเล่หัวหลุน
บัดนี้จุดเบิงจุดตำหนิว่าตัวนี้คือ งัวเล่เลือดสูงนี่เฮาเบิ่งจังไดครับ
ครับเบิ่งข้อครับสังเกตเบิ่งข้อนะครับเด้อ ข้อตรงครับปันไม้บรรทัดนะครับข้อหลังตรงครับ
อ๋อ ข้อหลังตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับแมนครับแล้วก็สีขนครับขนก็สีเหลี่ยมงามครับเด้อ
ขนกะสีเหลืองงามนะครับกะโตกะบ่ยาวบ่สูงแห้งค
ครับ ครับแมนื
อเล่มันเนาะครับเนาะ
ครับแมนครับปากตาสีชมพูเบิดครับปานฝรั่งครับนี่ครับ
อ๋อ ปากกะเป็นสีชมพูนะครับบาดนี้กะตากะสีชมพูนะครับ
แมนครับปากตาสีชมพู ครับ
สังเกตเบิ่ง กะ นี่คือเลือดสูงเนาะนะครับเนาะ
แมนครับตัวนี้เลือดสูงครับ
คุณสมบัติก็คือขุนอ้วนไวบ่ครับ
แมนครับตัวนี้สิขุนอ้วนไว้ครับน้ำหนักก็จะขึ้นดีครับ
อืม
ตัวนี้เทียบน้ำหนักได้ประมาณมือละ2กิโลครึ่งครับ
2 กิโลเคิงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แมนครับ2 กิโลครึ่งครับตัวนี้ ครับส่วนอาหารกินทอๆกันครับกับเล่บามันเท่านั้นนะครับ <clears throat> กินทอๆกัน
ครับ บัดนี้ รายการสื่อเนี่ยครับสื่อจังไดเนาะ
ลักษณะการซื้อนะครับเนาะว่าเล่บามันกับว่าเล่ห้องสิแตกต่างกันอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ
โอ้ปานนั้นเลย
แมนครับตัวทอกันสิแตกต่าง 2,000 ถึง 3,000 บาท
ครับ
แต่ว่าเล่บามันเขาสิแพงกว่าอยู่2,000 ถึง 3,000 บาทแต่ว่าถ้าโตเท่ากันเนี่ยนะครับนะ เล่บามันนี่สมมุติว่าเล่บามันสั่งได้400โล
ครับ
ตัวเล่นี่สิได้อยู่ประมาณ450โลถึง480โลนะครับตัว้ทอกันนะครับ
โอ ในที่ว่าเบิ่งลักษณะทอกันนี่ล่ะแต่ว่าไปสร้างแล้วเล่ตัวนี้สิน้ำหนักหลายกว่า
แมนครับลักษณะทอกัน แมนครับหนักหลายกว่าแน่นอนเลยครับตัวนี้เพราะว่าเคยเห็นมาแล้วครับน้ำหนักหลายกว่าแน่นอน
โอ้ อืม
เพราะว่าทะเลเลือดได้หลายเลือดได้หลายแล้วก็เป็นเล่แก่ๆนี่ผมเสียน้ำหนักได้มือละ3กิโลครับอยู่นี่เคยเห็นน้ำหนักได้นะครับ
อืม ครับ
มือละ3กิโลครับเพราะว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดน้ำหนักได้มือละ2กิโลครึ่งนี่คือว่า กิโลแรกของงัวนี่ก็คือเป็นค่าหัวอาหารค่าเฟื่องค่าหญ้านะครับ
ครับ
แล้วก็อีกครึ่งกิโลก็สิเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยใส่หญ้าเฮานะครับเนาะ
ครับผม
ส่วนกิโลที่3นั่นแหละครับคือเป็นเงินเก็บเฮา
อื
ต้องเฮ็ดได้มือละ2กิโลครึ่งครับ
ม ครับ
ครับเรื่องงัวทะเลถึงสิเลี้ยงง่ายแต่ว่าต้องเอาใจใส่หน่อยนึงนะครับเพราะว่างัวซุ่มนี้นี่ ก็ต้องให้อาหารตรงเวลาที่ผมบอกครับสอบของเว้นแรงแล้วก็หญ้าห้อยต้องพร้อม
อืม
ถ้าเขาจะประหยัดอาหารก็คือต้องหญ้าต้องให้พร้อมนะครับนั่นคือลักษณะป้าหญ้าผมนะครับตรงนี้พร้อมแล้วก็เฟื่องเขาต้องพร้อมนะครับ
ครับ
เพราะว่างัวสิกินอาหารขั้นต่ำมื้อละ 6 กิโลนะครับเนาะขาบละ2 กิโล
ครับแล้ว2 กิโล
ครับแมนครับหญ้านี่ต้องตกขาบละ2 กิโลกันนะครับหญ้าย่างหน่อยหญ้าสับหญ้าเนเปียวนะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
หมายถึงสับแล้วครับมาให้กินกับอาหารนะครับ
มาคลุกเข้าเนาะหรือ
แมนครับคลุกเข้า
ว่าผู้ใดสิให้แยกให้หยังแต่ว่าก็อย่างละสอง
ครับ
อย่างละสอง
เชิญตามนี้ครับงัวสุดนี้ยังกินบ้านเก่งนะครับน้องยังกินไม่อยู่แต่สังเกตเขาจะให้หน่อยครับ
อ๋อ ครับผม
นี่ครับคือลักษณะตัวกินบ้านเก่งครับแต่นี่กันเล่บามันครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เลบามันนะครับ
ครับแมนครับ
เลบามันนี่คือช่วงโตยาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็
ครับตัวเงาครับแมน
ข้อนี่คือเป็นคลื่นหน่อยน้อยหนึ่งเนาะ
แมนครับข้อเป็นขึ้นน้อยหนึ่งครับสังเกตง่ายครับมันจะมีบ่องมีบือครับ
ครับ ครับ มีบ่องมีเบอร์นะครับอันนี้นะ
ครับ ทะเลจริงๆแล้วมันสิหักครับข้อสิตรงเป๊ะปลาแม่มันทัดเลยครับ
อ๋อข้อสิตรงเป๊ะนะครับ
ครับ แมนหูก็สิต้องน้อยครับ
หูตรงหน่อยนะครับตัวนี้คือจุดง่ายๆนะครับ
แมน
กะ เล่ ลุงออกมาเล่เลือดสูงนี่จะคุ้นขึ้นไวกว่าเล่มันเนาะ
แมนครับเล่เลือดสูงนี่เลือดหลายๆคุณขึ้นไวกว่าครับ
อืม
คุณมันจะหนักสิดีกว่าครับโตทอกันสิหนักกว่าเขาครับ
ครับ อ๋อ
มันจะเป็นแบบนั้น
นี่ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับในการเลือกซื้องัวนะครับว่าเฮ็ดงัวจังไดจังสิเฮ็ดให้น้ำหนักดีนะครับขึ้นไวนะครับสายพันธุ์ก็มีส่วนเนาะ
มีส่วนครับสายพันธุ์มีหลายสายพันธุ์ครับงัวเล่แต่ว่าลักษณะว่าเล่บามันก็ต้องเบิ่งให้ได้ครับว่าคือยังแม่มันนี่ติดงัวไทยของบอก็ต้องเบิ่งนี่ครับตอนน้องซื้อมาตัวนี้น้อยๆเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งด้านตัวนี้น้อยๆซุ้มต้นน้ำครับ
ครับ อืม ครับครับ ครับ
ผมเลี้ยงปรับสางโค้งไว้นะครับเนาะปรับต้นน้ำครับ
อ๋อปรับโครงสร้างนะครับตัวนี้
ปรับสางโค้งไว้ลูกค้า
อ๋อ
นี่ครับคือ ตัวนี้สิเป็นตัวเลือดลายครับเนี่ยครับแม่เล่ลูกเล่ครับเลือดลายครับตัวนี้
อ๋อเด่น จุดสังเกตว่าจังไหนก่อนครับตัวนี้
ครับ เบิ้งครับปากหน้าตาสีชมพูเบิ้งครับขนสีอึ้งยึงครับนะครับ
อ๋อคนนึงหนึ่งนี่คือว่าเป็นเลือดสูง
แม่นครับ เลือดสูงครับปากหน้าตาสีชมพูเบิ้งครับข้อตรงเป๊ะครับ
ครับ อ๋อ
ครับมันจะเบิ้งง่าย
เบิ่งง่ายนะครับ
ครับ คืออย่างลักษณะตัวนี้ครับตัวที่สองตัวอยู่กลางนี่ครับมันติดลักษณะติดงัวไทยของเลยครับนี่
ตัวครับ อ๋อเป็นเล
เล่ครับแต่ว่าไทยครับ
ไทย
แม่นครับ
ครับ
ตัวนี้แม่สิเป็นบามันอยู่ครับ
อืม
นะแต่ว่าก็หูน้อยกับตรงครับมันเป็นลักษณะโค้งตัวนี้สีไงกว่าตัวนั้นนะครับมันจะบ่คือกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับตัวนี้กับแม่เป็นบามันครับ
ครับแม่มันนะครับ
สังเกตง่ายครับมันจะเบิ่งโค้งครับเวลาคุณแล้วมันสิใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ตัวนั้นโค้งสีบ่ใหญ่ครับ
อืม ครับ
ครับ นี่ครับเชิญด้านนี้ครับด้านนี้ตัวนึงมันสิมีตัวน้อยๆตัวนึงอยู่ครับ
ครับ
ติดลายครับนี่ครับ
อ๋อนี่ขนยองๆนี่บ่ครับ
ครับขนย้อนๆคือลูกแกะเลยครับแม่นนะครับนี่
อ๋อตัวนี้หมายถึงว่าเลือดสูงบ่ครับลุงออด
แม่นครับเลือดสูงครับ ถ้าหูเตือนๆเสียนี่แม่เป็นบามันครับ
อ๋อขันหูยาวๆเนี่ยนี่คือบามัน
เป็นง่ายครับ แม่นครับ
ครับ
สำหรับคนเลี้ยงไม่เลือกสิซื้อไปเลี้ยงเองเลือกหัดซื้อเองครับแล้วต้องสังเกตเบิ่งเวลาไปซื้อวัวในตลาดเขานี่เขาสิเสียเปรียบพ่อค้าเขาเด้เพราะว่าบางที่นี่ผมย้ำพ่อแม่พี่น้องเขาเป็นมือใหม่ย้ำไปเสียเปรียบพ่อค้าเขาครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
หาเทียบว่าเอ๊ะคนนั้นซื้อมากคือตัวน้อยคือราคาเดียวกันน้อยอยู่ครับคือลักษณะตัวนี้ครับราคามันก็สิอยู่20,500ครับ
ครับ อ๋อ อ 20,500
แม่นครับตัวนี้คือราคา20,000ถ้วนครับ
อ๋อ
โตสิข้อกันนะครับตัวนี้สิใหญ่กว่าด้วยซ้ำไป
ครับ
โค้งใหญ่กว่าด้วยครับ
ครับ
มันนี่แตกต่าง แต่ว่าถ้าขุนใส่กันแล้วตัวไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าน้ำหนักก็สิน้อยกว่าตัวน้อยครับ
อ๋อเบากว่าแม่นบ่ครับ
เบากว่าด้วยครับ แม่นครับเบากว่า
บ่ต้อง ห่วงแม่นบ่
บ่ต้องห่วงครับตัวนั้นสิหนักกว่า
บ่ต้องห่วงนะครับ
สำหรับซุ่มมือเก่าเขาเจ้าสิรู้เลยล่ะครับว่างัวตัวนี้ราคาสิดีกว่าครับแล้วก็น้ำหนักสิดีกว่าเขาเจ้าสิรู้เลยสำหรับมืออาชีพเขาเจ้าซุ่มมือเก่าเคยขุนมาแล้วนะครับ
อืมครับ ครับ
ครับคือลักษณะตัวนี้ครับแม่ก็เป็นบามันตัวคุณกับแม่ก็เป็นบามันครับข้อตรงเป๊ะกันครับเห็นบ่
ครับ ข้อตรงเป๊ะแต่ว่าก็ให้สังเกตหม้องใดครับคันข้อตรง
สังเก ตข้อตรงครับสังเกตขนนะครับเด้อแล้วก็สังเกตข้อนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้ครับสังเกตของข้อน้ำ
อ๋อ
เนี่ยสังเกตตัวนี้ต่างข้อสีนี้ครับเห็นบ่ต่างข้อสีนี้
อ๋อมีตานข้อนี่แสดงว่า
ต่างข้อคือเป็นบามันครับ
เป็นบราหมันนะครับ
แมนครับมันสิเบิ่งง่าย
เบิ่งง่ายนะครับคันมีน้อยๆนี่ก็เกือบบ่มีนี่ก็คือเล่เนาะ
ครับ แมนครับเห็นครับสีบ่มีบ้องครับเห็นบ่
เป็นเล่เลือดสูงนะครับ บ่มีบ้องนะครับ
เฮ้ยบนสีบ่มีนะครับนิดเดียวเลยเห็นบ่
นั่นสังเกตเบิ่ง
มันครับ
อวัยวะเพศนะครับหม้องหันนะครับคันเป็นสายบราหมันนะครับก็คือเพิ่นสิมีดือเนาะเขาเอิ้นบ่แม่นบ่
แมนครับ ครับแมนมีดือมีบ้องครับแมน
มีดือนะครับมีบ้องนะครับก็คือตัวนั้นคือผสมบราหมันนะครับ
แต่ว่าบางคนมือใหม่เพิ่นอาจสิว่าเอ๊ะ มันแมนบ่บ่งัวนมบ่แมนนะครับถ้างัวนมหลังสิโกงนะครับแล้วสังเกตเบิ่งงัวนมหลังสิโกงแล้วก็เบิ่งหน้าผากมันนะครับหน้าผากมันสิเป็นคือหยังกันกับ
อ๋อ ครับ
แมงไงแมงเขาเอิ้นแมงกิดซ้อนนะครับหรือว่าแมงจักจั่นนะครับมันสิหัวหน้าผากสิใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นงัวนมครับสังเกตง่ายแล้วหลังก็สิโกงครับแต่ว่าตัวนี้บ่แมนงัวนมนะครับเด้อให้สังเกตเบิ่งหูก็สิน้อย
อืม
ครับ ถ้างัวนมเฮาสิหน้าเพิ่นสิ สังเกตเบิ่งตาเพิ่นนะครับสิคือตาจักจั่นนะครับ
ครับ
แม่นสิต้องเบิ่งหม่องหันนำครับ
ครับ
สิเบิ่งง่ายหลังก็สิโกงครับ
ครับ
เชิญด้านนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งซุ้มแม่พันธุ์แบบนี้นะครับเด้อสำหรับแม่พันธุ์เล่
ครับ
เนี่ยครับตัวนี้ครับติดเล่หลายครับตัวนี้ องแกครับ
อ๋อ ครับ
ที่นี่กำลังเลยเขามาหมู่บ้านแบบครับมันก็เลยครับยังกินอาหารบ้านเป็นครับเห็นบอกให้อาหารก็สิเหลือ ครับก็สิเหลือ
ตัวนี้ในการนำเข้ายังใหม่อยู่นะครับ
ครับ ครับยังใหม่อยู่ครับ
กำลังเริ่มต้นนะครับอันนี้
กำลังเริ่มเอาเข้ามาใหม่
ครับกำลังเริ่ม
ยังกินอาหารบ้านเป็นเพราะว่างัวพวกนี้ส่วนใหญ่สิเป็นงัวอะไรทุ่งครับ
อ๋อ
เขาซื้อมาจากน้ำทงไฮทงหน้าเขานะครับเรื่องธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาตินะครับ
แม่นครับนี่ยังกินบ้านเป็นครับเห็นมา ถ้าอาหารเหลือสิก็ตักออกไปให้โตกินเก่งๆนะครับเด้อสำหรับตัวไหนมันกินเก่งๆเขาก็ตัก
อ๋อ
เศษมันเหลือ
บ่ต้องเอาไว้ห้างบ่ครับ
บ่ครับถ้ามันกินแล้วเราทั้งสี่ถ้าช่วงบ่ายๆมาเขาไม่เห็นมันเหลือเขาก็เก็บออกไปใส่ตัวไหนมันกินเก่งเขาให้มันกินไปนะครับ
อื
คือลักษณะงัวแม่ช่วงนี้มันกินเก่งแล้วครับเป็นมันอ้วนครับ
ม ครับ
เศษอาหารมันน้องใหม่งัวแม่กินได้ครับบ่จำเป็นต้องเอาถิ่ม
อ๋อ บ่ต้องจำเป็นต้องเอาถิ่มนะครับเพิ่นว่า
บ่ครับบ่จำเป็นต้องเอาถิ่มเอาไม่
ต้นนี้เป็นต้นน้ำของเฮาบ่ครับเป็นแม่พันธุ์
เป็นแมนครับตัวนี้ที่จริงซื้อมากกะว่าสิขายกันแหละครับพอดี ซื้อมาแม่ลูกครับซื้อมาแม่ลูก
อื ม
แม่ลูกโคมนี่ผมซื้อมาตอนนั้นก็
ครับ
63,000ครับ ส่วนลูกมันผมก็ขายไปแล้วขายไป30,000กว่าครับ 35,000เหลือแม่มันตอนนี้ก็ยังขายอยู่65,000ครับนั่นแหละครับคือไล่มันงวดตัวนี้เลี้ยงมาได้6
ครับ อืม <laughs>
เดือนแล้วครับ
อ๋อ
นะครับกำไรมันมูเจ้ากับพ่อแม่พี่น้องเขาลองบวกเบิ่งครับว่ากำไรมันเป็นแบบใด
นี่นะครับ ลองบวกเบิ่งนะครับตอนนี้พอ
ครับแมน
ลุงอ้อมเพิ่นว่าลุงอ้อมเพิ่นว่าแม่ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 60,000กว่านะครับขาย
ครับ ครับ 60,000กว่าตอนซื้อมาแม่ลูก60,000กว่าครับ
60,000กว่า
ครับแต่ว่าตอนนี้ขายลูกไปแล้วลูกมันขายไป35,000ครับ
อ๋อ
ครับลูกขายไป 35,000เหลือแม่อยู่ลูก60,000กว่าให้เราครับ
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องหักค่าอาหารนะครับหักค่าอาหารแม่ลูกกับประมาณ
ครับ
10,000ครับกำไรก็เหลืออยู่ประมาณ20,000กว่าบาทครับ
ครับ
นั่นแหละครับคือระยะ6 เดือนตัวนี้คือกันครับตอนซื้อมากก็ซื้อมา63,000ครับ
ครับ
หัวลุนครับตอนนี้คนกำลังนิยมครับหัวลุนเขาสิบ่ใครนิยมมีเขาปานไหนนะครับได้สินิยมหัวลุนหัวลุนสิมาแห้งตอนนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ซื้อมา 63,000ลูกก็ขายไปแล้ว
อืม ครับ
65,000ตอนนี้ก็ผสมติดแล้วเรียบร้อยครับ
ก็ยังเหลือแม่เนาะ
แต่ยังเหลือแม่ครับแม่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ60,000กว่าครับ 65,000ครับ
กำไรเป็น60,000นะครับแม่เนี่ย
ครับกำไรมันก็หลายครับ
อ๋อ
ต้องใส่เวลาเลยประมาณ 5-6 เดือนนะครับ
ครับ
ที่ขาย
ก็
รู้ไปแล้ว
คันพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมีความอดทนเนาะ
แม่ครับต้องมีความอดทนคือว่า เลี้ยงผู้ใดเคยเลี้ยงงัวบามันแล้วเนี่ยมาเลี้ยงงัวเลี้ยนี่ก็แห้งง่ายครับงัวบามันมันต้องใส่แบบใส่เวลาแน่นะครับเนาะ แต่ว่างัวเล่เฮานี่มันสิใส่ระยะเวลาสั้นนี่ครับเลี้ยงคืออย่างลักษณะงัวขุนม้วนนี่ครับ
อืม ครับลุงอ้อมโซนนี้คือได้ขังคอกละโตครับ
ครับส่วนด้านนี้นะครับเนาะที่ขังคอละโตนะครับเนาะแต่ก่อนผมกับขุนทรงนะครับเนาะการขังงัวคอละโตละโตนี่งัวมันสิบ่ได้กวนกันนะครับกลางเว้นมันสิได้กินอาหารแล้วมันก็สินอนพักผ่อนเต็มที่
ครับ
ครับพอพักผ่อนเต็มที่เขาก็สิอ้วนนะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าต้องขังคอละโตนะครับเด้อ แต่ว่าผู้เพิ่นขังร่วมคือลักษณะฟังคุณแต่ก่อนผมก็ขังคอละโตกันตอนมาพักหลังๆมานี่ผมหางัว มาส่งเพิ่นแล้วก็มาปรับโครงสร้างไว้ให้ทางฟาร์มใหญ่เพิ่น
ครับ
ผมก็เลยได้ขังร่วมนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าขังร่วมถ้าผู้ใดขุนขังร่วมเนี่ยก็ต้องมาฉีดยาคุมนะครับเนาะ
ครับ
พอขุนไปได้สักเดือนนึงก็ต้องฉีดยาคุมหรือว่าต้องฝังหูนะครับเนาะ เพราะว่าง่วงมันนี่ต้องฝังหูนะครับถ้าจะให้ดีเลยก็ต้องฝังหูเพราะว่าถ้าฉีดยาคุมก็อยู่ได้แค่ประมาณ3
อืม ครับ
เดือน
ครับ
ครับยาคุมก็สิเบิดฤทธิ์ แต่ว่าถ้าฝังหูเลยมันก็สิดีครับมันสินิ่งไปเลย
อืม ครับระยะเวลามันก็สิโดนกว่าบ่ครับพ่อ
แม่นครับระยะฝังหูมันอยู่ได้ฮอด6 เดือนครับอยู่ได้โดนครับ
อ๋อ
งัวมันก็สินิ่งกว่ากันครับ
ครับ
เขาใส่ยิ่งเข่าหูครับ
อืมลดการกำหนัดเนาะลดงัวขึ้นบ้านเฮาก็เอิ้น
ครับ ครับแมนครับผมมาเชิญด้านนี้ครับผม
งัวขึ้นงัวโคมนะครับ
ครับแมน อันนี้เป็นงัว โค้งดีร้อยดีครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเขามือใหม่นะครับนะเวลาสิซื้องัวต้องหาเบิ่งจังซี่ครับอันนี้เล่บามันนะครับเนาะ
อื ม เลมันนะครับ
ครับเล่มันภาษาซุ่มทางกันสุพรรณเขาเจ้ามาซื้องัวนำเฮาลูกน้องลุงเช่าเนี่ยเขาเจ้าก็สิว่าบาเล่ครับเขาเจ้าเอิ้นบาเล่
อืม ครับ
ตัวนี้สิมีบ้องมีบือครับโค้งสิใหญ่
ครับบ่องบือโค้งใหญ่นะครับ
ครับ งัวตัวนี้ราคาที่ผมซื้อเขามากก็คือ29,000
29,000บ่ครับลุง
แม่นครับ29,000
อ๋อ
ครับ
ครับ
คือว่าถ้าเขาขุนเขาต้องขุนให้ได้ตัวนี้ต้องขุนให้ได้ประมาณ ใส่เวลาเนาะครับเพราะว่าเป็นงัวอ่อนต้องขุนอยู่ประมาณ6 เดือนนะครับเด้อสิใส่ระยะเวลาโดน
โอ้ ครับ
ระยะ6 เดือน
บ้านนี้ ลุงอ้อมคิดว่าน้ำหนักมันสิไปจอดเท่าใดเฮาขุน6 เดือน
งัวซุ่มนี่ถ้าขุนได้เต็มที่ถ้างัวน้อยอ่อนๆจังซี่น้ำหนักเต็มที่กับอยู่ที่ประมาณ380โลถึง400โลครับ
อืม
สำหรับมืออาชีพจริงๆนะครับสำหรับผมถ้าผมเฮ็ดได้ผมก็เฮ็ดได้อยู่ประมาณ380โลถึง400โลครับ
ครับ ครับ
ถ้าขุนเลยนั่นไปหลังจาก6 เดือนไปฮอด8 เดือนมันน้ำหนักมันจะขึ้นอยู่500โลครับ
โอ้
น้ำหนักมันก็จะขึ้นตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
อ่า ครับ
งัวนี่กินอาหารเบิดหลาย เบิดจักบาท กำไรก็สิได้ซ้ำนั่นแหละครับ
อืม
ตามที่ผมเคยเฮ็ดนะครับนะแต่ว่าถ้าเราให้อาหารบ่สม่ำเสมอนะครับถ้ามันมีการขาดอาหารแน่เป็นสะดุดอาหารแน่หรือว่าขาดหญ้าแน่ถ้างัวอ้วนบ่สม่ำเสมอนี่น้ำหนักก็สิบ่ได้คือกันนะครับเชิญด้านนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเล่บามันนะครับเนาะหรือว่าบาเล่
ครับ อืม อ๋อ ครับบาเล่ครับ
ครับแมนสังเกตนะครับสิโตสูงยาวครับ
ครับ
นี่คืองัวนี่อายุได้แล้วครับเด้องัวแก่แล้ว
อ๋อ
นี่ครับมีเขา
มีเขานะครับคันส่งแบบนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ประมาณปี8 เดือนครับ
ปี8 เดือนครับ
ครับแม่นนี่ครับเขากับสเปคที่ทาง ธนาคารธกสเขาเจ้าแนะนำให้ลูกค้าลูกกลุ่มเอามาคุ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
มันสิเขาสเปคเขาเลยนะครับงัวรุ่นนี้
อ๋อปี8 เดือนนะครับ
แม่นครับปี8 เดือน
คันคุ้นก็หมายถึงว่าใหญ่ไว้จังซี่บ่ครับลุงอ้อม
แม่นครับใหญ่ไว้ให้น้ำหนักได้ครับงัวรุ่นนี้สิว่าสร้างโค้งนะครับสิสร้างแต่เนื้อเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
เขากินเข้าไปเขาสิยัดเนื้อยัดเนื้ออย่างเดียวเลยครับ
ครับ
สิบ่สร้างโค้ง
คัน ลักษณะแบบนี้ราคาจะอยู่ประมาณเท่าใดเนาะ
ตัวนี้ครับราคาเดียวครับที่ผมซื้อมาครับคือราคา32,000ครับ
อ๋อ
แล้วแต่หมอเขาซื้อได้ถือได้แพงครับ
ครับ
ก็คือว่าผมสิหาซื้อว่าราคาบ่เกิน32,000ถ้าราคาเกินนั่นไปก็คือว่าผมก็สิบ่เอานะครับเพราะว่ามันแพงไปนะครับ
อืม
ว่าต้องอยู่ราคาประมาณ32,000คือราคาซ้ำนี้
ครับ ครับ
แล้วก็เฮาเลี้ยงให้มันได้อยู่ประมาณ ซ้ำ เฮ็ดน้ำหนักให้มันได้อยู่ประมาณซ้ำ400โลถึง420โลนะครับ
อืม
งัวรุ่นนี้เพราะว่ามันที่แน่ๆมันเฮ็ดได้อยู่แล้วครับ450โล
ครับ อ๋อคันได้450โลกะโลละ100กะ
ครับ
45,000เนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็ได้กำไรหลายอยู่เด้ยังได้กำไร12,000อยู่
ครับ แม่นครับคือตอนนี้เขาไอ้ต้องหาค่าหัวอาหารน้ำนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมเรียกยังไม่รู้ว่าผมขายแค่โลละ84 บาทนะครับ
อืม
แต่ว่าณตอนนี้นะครับก็ขายกันโลละ110 บาทแล้วด้วยครับ
ครับ
บ่เป็นโลละ100นะครับ110 บาทหมายถึงว่างัวต้องงัวเต็มนะครับงัวอ้วนงัวเต็มงัวงาม
อืม อืม ครับ
แต่ว่าถ้าน้ำหนักบ่เต็มคือโค้งอย่างลักษณะจังซี่เขาก็ซื้อกันอยู่ ก็คือว่าประมาณโลละ97 บาทนะครับ
ครับ
ก็ถึง100แต่ว่าถ้ามันอ้วนมันเต็มแล้วเขาสิซื้ออยู่105 บาทถึง110 บาท
อ๋อ
ครับ
ก็มีสองรุ่นเนาะ
ครับแมนครับ
มีสองรุ่นนะครับคันว่าโครงสร้างไว้โตบ่ทันได้เต็มที่เนาะ
แมน
โตบ่ทันได้เต็มที่ประมาณต่ำกว่า100นิดนึง
ครับตามโบราณนิดนึงกับประมาณ 97 บาท
ครับ 97 บาทคันงัว
ครับ
ขุนเต็มที่แล้วนะครับ5 บาท100เอ้ย105 บาทถึง110 บาทนะครับ
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าถ้างัวบ้วนเต็มที่นี่แนะนำนะครับจะไปขายเลยครับ
อืม
เพราะว่าถ้างัวบ้วนเต็มที่เขาขายในห้องขาดทุนเลยครับมันบ่ได้กำไรเด้ก็ต้องอ้วนมันต้องอ้วนเต็มที่ครับ
ครับ ครับลุงอ้อมอยากให้เว้าถึงเรื่องรายได้นี่นะครับในการมาเฮ็ดงัวนี่มีรายได้หลายปานใดครับ
ครับรายได้ต่อปีนะครับเนาะงัวต่อโตต่อปีนะครับเนาะผมสิเว้าให้ฟัง ผมเม็ดนะครับเนาะงัวนี่ถ้างัวอายุรุ่นนี้นะครับเนาะ
ครับ
งัวประมาณปี8 เดือนนะครับเนาะคุณระยะ3 เดือนกว่าๆหรือว่า100มื้อขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
งัวมันนี้สิกินอาหารเบิดอยู่ประมาณ 5,800 ถึง 6,000นะครับเนาะปีไปสูง 6,000 บาทถ้าเจ้ามีหญ้ามีเฟื่องพร้อมนะครับเนาะสำหรับสมาชิกเฮาที่มีหญ้ามีเฟื่องพร้อมเนี่ย
ครับ
ครับมันสิเบิดอยู่ประมาณ 5,800 ถึง 6,000 บาทได้ครับเด้อค่าหัวอาหารมันครับกำไรงัวสิอยู่ประมาณ
ครับ
6,000 บาทต่อตัวกันนะครับเด้อ ครับต้องจำคำนี้ไว้ดีๆนะครับเด้อว่างัวกินอาหารเบิด
ครับ
6,000นี่กำไรก็จะอยู่ประมาณ 6,000 บาทต่อตัวนะครับเด้อ
อืม ครับ
ครับส่วนผมเลี้ยงอยู่นี่ก็ประมาณ40ตัวนะครับเนาะต่องวดต่อเถียวนะครับเนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีกำไรอยู่ ตัวละ 6,000 บาทนะครับเนาะ
ตัวละ6,000นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาหกไปคูณนะครับหกไปคูณ 40 นะครับพบกับประมาณรอบละ240,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับคูณ 40 ตัว ครับแมน ครับแมนครับ
ปีหนึ่งเฮ็ดจักรอบครับ
ปีหนึ่งผมก็สิขายอยู่ประมาณ3รอบนะครับเนาะปีหนึ่ง
สามรอบนะครับ
ครับ
ลุงอ้อมมันก็สิมีกำไรอยู่ประมาณ เกือบเกือบ800,000เนาะ
แมนครับเกือบ800,000ครับต่อปีครับ
เกือบ 800,000 ต่อปีนะครับบ่ได้รวม
ครับ
ขายขี่ขายหยังอีกต่างหาก
บอครับบอได้ร่วมครับตัวนั้นต่างหากครับ
ต่างหากนะครับ
แมนครับต่างหากตัวนั้น
อันนี้เฉพาะรายได้งัวขุนอยากให้ลุงอ้อมฝากหยังถึงเกษตรกรผู้เพิ่นมีความสนใจในการเลี้ยงงัวนี่ครับ
ครับเพิ่นนะครับ ครับถ้าผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงงัวตัวเล่งัวขุนนะครับเนาะ งัวตัวนี้ก็เป็น รายได้ดีเด้ครับและตามที่ผมเบิ่งๆแล้วก็ดีกว่าเฮาเฮ็ดนาอยู่เด้ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าเฮ็ดนาอย่าลืมนะครับเด้อว่าเฮาเฮ็ดนาเฮาได้ขายปีละเที่ย ถ้าปีใดแล้งเฮาก็คือเห็นคืออย่างปีนี้แหละครับราคาเขาก็บ่มีผู้ใดมาประกันให้เฮาดอกว่าสิได้โลละจักบาท แต่ว่าเรื่องงัวซาลาเรนะครับมันมีรายได้ของมันอยู่แล้วครับแม่นแท้โควิดออกปีนี้ครับประเทศเวียดนามประเทศจีนครับ ลาวก็ซื้อนะครับเด้อ
ครับ
เพราะว่า คนเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยบ่ต้องเลี้ยงหลายนะครับเลี้ยงน้อยๆคือผมครับผมเริ่มต้นก็เลี้ยงแค่9ตัวนะครับเนาะ
อืม
สำหรับคนมีทุนหน่อยนะครับก็เลี้ยงจักลองเบิ่งจัก2ตัวก็ได้ครับเด้อจักตัว2ตัวก็ได้
ครับ
ถ้าคิดว่าเลี้ยงแล้วสิขายไสโทรมาหาผมครับ
อืม
ถ้ามาซื้อนำผมอยู่นี่ผมก็ส่งฮอดหม่องครับส่งฟรีนะครับเด้อในสีเกตเฮานี่บ่ได้คิดค่ารถค่าหยัง
อืม ครับตอนนี้ลุงอ้อมก็มีการ เปิดให้ซื้ออยู่เนาะ
แม่นครับมีซื้ออยู่ครับ
เปิดให้ซื้อนำนะครับคันผู้ใดมีความสนใจนะครับหรือว่าอยากได้งัวไปขุนอยากได้นั่นอยากได้นี่หาหม่องบ่มีนะครับก็แวะมาหาเพิ่นได้แวะมาหาได้บ่นี่
แวะมาได้ครับแวะเข้ามาได้เลยครับ
แวะมาได้นะครับมาเบิ่งได้นะครับ
ครับผมเบิ่งได้ก่อนสิเลี้ยงก็จริงๆผมอยากให้มาแวะมาเบิ่งมาศึกษาให้ดีๆก่อนเด้อครับเด้อ
อืม
มาศึกษาดีๆว่าเขาเลี้ยงจังไดเขาเฮ็ดจังไดเราขายผู้ใดเรามีคนรับซื้อแท้บ่ครับอยากให้รู้จักหมู่นี้ก่อนว่ามีคนรับซื้อแท้แน่นอน 100% ผู้เลี้ยงก็สิได้สำบายใจเด้อครับ
ครับ อืม ครับ
บ่แม่นว่าเลี้ยงมาแล้วถึงเวลาสิขาย จักสิขายไผหาคนซื้อก็บ่มีเอิ้นพ่อค้า จักพ่อค้าไปทางไหนมาซื้อมาตัวเขากับมีได้ครับของสั่นเขาก็มากดราคาเขาก็มีครับ
อ๋อ ครับ กันแม่นจังไดก็ให้มาหาอยู่นี่ล่ะเปิดใจทุกอย่างเนาะ
แม่นครับหาอยู่นี่แม่นครับ
เปิดใจทุกอย่าง
เปิดใจทุกอย่างครับบ่ปิดบังครับอยาก
บ่ปิดบังนะครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรเฮานี่ลืมตาอ้าปากเลยนะครับ
ครับ
อยากได้มีเงินมีทองใส่นะครับ
ยินดี ครับยินดีเผยแผ่ทุกอย่างความรู้ทุกอย่างบ่มีปิดกั้น
แม่นครับ บ่มีปิดกั้นครับบอกกันเบิดเลยครับนี่บ่มีปิดกั้น
ครับนี่คือลุงอ้อมนะครับของแท้นะครับคนจริงนะครับ
ครับ ครับคนจริงๆเว้าตรงๆเว้าห้วนๆจังซี่แหละครับ
คนจริง ครับเว้าตรงนะครับ
อาจสิเว้าไวแน่เว้าเร็วแน่อาจสิฟังบ่ทันบ่เข้าใจก็โทรมาเลยครับเด้อ
จริง โทรมาเบิ่งโลดนะ
มาครับแม่นมาเบิ่งโลดครับ
ครับ
ครับเอาตามนั้นเนาะครับเนาะ
ครับผมคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเบิ่งและเยี่ยมฟาร์มนี่มาได้บ่
อ๋อมาได้ครับผมถ้าสิเข้ามาก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้เด้อครับเด้อว่าบางที่ผมก็อาจสิบ่ได้อยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับเอาฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสครับ
ครับ ฟาร์มนี่ตั้งอยู่บ้านย่างน้อยครับตำบลตองปิดอำเภอหนองเกียงนะครับเนาะศรีเกษเฮานี่แหละครับ
อ๋อศรีสะเกษเฮานะครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์ติดต่อบ่
ครับ นี่ครับผมเบอร์ติดต่อนะครับเด้อเบอร์ 087 908 0820 ครับผม
ครับ
ของเสถียรฟาร์มนะครับเด้อหรือพ่อมโคขุน
เสถียรฟาร์ม พ่ออ้อมโคขุนนะครับเมื่อนี้นะครับก็ขอขอบคุณลุงอ้อมนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวขุนนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับก็
ครับ
แวะมาสอบถามเพิ่นใดหรือโทรมาสอบถามเพิ่นใดนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จากที่เฮาได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่าลุงอ้อมนะครับเพิ่นมีหลักการในการซื้องัวนะครับซื้องัวให้เป็นนะครับเบิ่งสายงัวให้ออกนะครับกำไรก็สิตามมานะครับผู้ใดมีความสนใจในการเลี้ยงงัวนะครับ ติดขัดปัญหาเรื่องหยังนะครับพ่ออ้อมนะครับลุงพ่ออ้อมเนี่ยเพิ่นก็ยินดีนะครับสิเผยความลับนะครับบ่มีปิดบังบ่มีปิดกั้นในการเลี้ยงงัวนะครับเทคนิคต่างๆนะครับในการซื้อในการขุนนะครับก็สามารถมาชมงานนะครับศึกษาดูงานได้อยู่นี่นะครับ บ้าน หยังครับพ่ออ้อมครับ
บ้านย่างน้อย
บ้านยางน้อยนะครับ
ตำบลตองปิดน้ำเกียง
ตำบลตองปิดนะครับอำเภอหนองเกลียงนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ